คืนสู่สภาวะมากที่สุดนะครับ มันก็จะค่อยๆหมุน อันนี้คือเอาอธิบายให้เห็นนะครับ ให้คร่าวๆให้เห็นด้วยกันนะครับ ผมว่าคลิปแต่ละคลิปก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะก็ก็ถือว่า อ่า เออผมดีใจที่ได้ทำมาพูดอย่างนี้ด้วยโอเค นะอย่างน้อยๆก็มีคน โทรมาชมบ้างนะครับ ก็มีคนทักเข้ามาชมบ้างนะครับ แล้วก็มีคนมาให้กำลังใจบ้างนะครับ แล้วก็มันก็หลายรูปแบบเนาะโอเค อันนี้เรามาพูดถึงเจ้าตัว SG908 KUN กันนะครับ โห ลื้อไปลื้อมาสรุปแล้วก็คือ เหมือนได้เปลี่ยนเคส gimbal ทั้งหมดเลยครับ จริงๆ gimbal มัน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 ไม่ถึงขั้นที่แบบพังเพราะว่าตอนตกนะผมเข้าใจว่ามันน่าจะ เกิดความชื้นนะครับเกิดความชื้นแล้วก็เจอน้ำเจออะไรมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะน่าจะคิดว่านะครับน่าจะเป็นประมาณนั้น เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าลูกปืนสามลูกนะครับลูกปืนสามลูกถ้าเป็น ชุด สามแกนนะมันก็ใช้ลูกปืนสามลูกนะครับเราจะมองเห็นว่าสนิมนะครับสนิมมันขึ้นจับหมดเลยนะครับ จะมีหนักหนักสุดก็คือไอ้เจ้าลูกลูกบนนะครับลูกที่เราแกะออกมาจะมองเห็นนะ เละเลย นี่ก็สามลูกโดนเปลี่ยนใหม่ใหม่หมดเลย แล้วก็มีเคสนะครับเนี่ย ตัวฐานของ ชุดนี้นะนี่ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน ลูกปืนใหม่นะครับ อืมฮึอืมฮึ สรุปลูกปืนเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ปืน ลูกปืนของชุดกล้องนะครับ กิมบอลสามแกนเปลี่ยนใหม่หมดทั้งสามลูกนะครับ แล้วก็ มอเตอร์โอเค มอเตอร์มอเตอร์ยังใช้งานได้นะผมเช็คเมื่อกี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับยังได้อยู่ยังพอได้อยู่ แล้วก็มี ฐานของเจ้าตัว กล้องนะครับฐานของกล้องนะครับอันนี้ต้องหาเปลี่ยนละอย่างที่ผมบอกต้องรื้อเอาโดรนอีกลำหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมา เปลี่ยนตัวนี้นะครับ โอเคพอแล้ววันนี้ ส่วนระบบ กล้องหน้าเลนผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะเมื่อกี้ก็ได้อยู่นะครับ ลุงนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปใหม่แล้ว โอเคก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่โอเคครับจะประมาณนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับ อ่าต่อกันนะ พอดีพา ลูกๆเมียๆไปกินข้าวกลับมาก็มาลุยงานต่อนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราคุยกันก่อนหน้าก็คือของเมื่อวานเมื่อคืนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ว่ามันบิดนะครับ เสียทรง อันนี้ผมก็ แกะเอาของใหม่มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือระเบิด โดรนใหม่หนึ่งลำนะครับ เพื่อที่จะมาให้ลำนี้ใช้งานได้นะครับ ก็ชุดนี้ก็คงต้องเก็บไว้นะครับ เก็บไว้หมายถึงเก็บไว้ที่ร้านนะครับ ก็สิ่งที่จะต้องใช้นะครับของที่ร้านนั่นก็คือลูกยางนะครับ ซึ่งลูกยางบางคนก็จะมีลูกยางหายลูกยางขาดนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าสมมุติว่าผมส่งกลับไปให้ลูกค้านะครับ ก็อาจจะโยนทิ้ง ซึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับลูกค้าเองนะครับ เพราะว่าก็ได้ของใหม่ไปแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ที่เก็บไว้นี่ไม่ใช่อะไรนะ ผมเก็บไว้นี่ก็คือว่าในกรณีที่ว่า มีโดรนของท่านอื่นๆนะครับ ที่ส่งเข้ามาซ่อมแล้วมีปัญหาก็คือลูกยางขาดลูกยางหาย ซึ่งจริงๆแล้วลูกยางพวกนี้นะครับ ถามว่ามีขายในท้องตลาดไหมมี นะครับ แต่หาไซส์ยากมากนะครับ แล้วก็ถ้าจะหาซื้อตามตรงรุ่นจริงๆ ถ้าท่านเก่งนะครับ ถ้าท่านเก่งก็ลองสั่งใน eBay ก็ได้นะครับ ลองสั่งใน eBay มันมีอะไรนะ จริงๆ อะไรพวกนี้มีครับใน eBay มีนะครับ ใน eBay มี ถ้าท่านไหนที่จะลองหาอ่าอุปกรณ์มา มา มา มาซ่อมนะครับ ก็ลองดูใน eBay eBay มีครับ แต่ว่าราคาก็ดูเดือดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มานั่งชำแหละให้เราขนาดนี้นะครับ เขาก็จะมีเป็นแยกเป็นชิ้นเป็นส่วนนะครับ ส่วนของผมนะครับ ของผมที่ทำคลิปไว้แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับ ติดต่อเข้ามาอ่าขอซื้ออะไรไปทำเองหรือว่ามีอ่าเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่อ่าเปิดรับจ็อบอยู่แล้ว แล้วก็สั่งอะไรไปทำตรงเนี้ยนะครับ ผมก็เริ่มเขาเรียกว่า มันก็มีบางตัวที่ผมเก็บไว้นะครับ ที่ที่รื้อเป็นรื้อโดนเป็นลำมา แล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่คือยังไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มีน้องติดต่อเข้ามาขอซื้อเพื่อไปทำอะไร ตรงนี้คืออาชีพเสริม ของน้องเขาเองตรงนี้ผมก็โอเคนะผมผมผมไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ว่าปิดกั้นหรืออะไรนะ ผมว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ดีครับ แล้วตัวผมเองผมก็ภูมิใจด้วยซ้ำที่ผมทำคลิปออกไปทำให้ น้องบางคนนะครับ มีอาชีพเสริมได้นะครับ ผมคิดว่านี่มันคือจุดเริ่มต้นนะครับ มันคือจุดเริ่มต้นของตัวเราเอง ถ้าเราคิดว่ามัน มันทำแล้วมันตอบโจทย์ได้นะครับ มันมันได้ประโยชน์แล้วก็มันสามารถเสริมเสริมเสริมหรือสร้างรายได้ให้เราได้นะครับ ผมว่าตรงนี้ก็ก็ดีนะครับ ถือว่าดีมากๆ มีอะไรก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตรงไหนที่ผมเคลียร์ให้ได้ก็เคลียร์ ตรงไหนที่ผมเคลียร์ให้ไม่ได้ อันนี้ก็ว่าอีกเรื่องนึงนะ เป็นเคส by เคสนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะเคลียร์ให้ทุกคน นะครับ อยากจะเคลียร์ให้ทุกคน งานซ่อมนะครับ ถามว่าเวลาผมทำคลิปออกมาท่านก็จะเห็นว่าคลิปนะครับ มันทั้งมีตัดทั้งมีต่อทั้งมีการเขาเรียกว่าปรับ speed นะครับ ปรับ speed เพื่อให้กล้องหรือว่าให้อาการทำงานเนี่ยมันเร็วขึ้น หรือว่าตัวท่านเองเวลาดูคลิปก็จะดูแล้วเพลินขึ้น เพราะว่ามันเร็วมันไม่ได้ยืดยาดอืดอาดอะไรนะครับ แต่ผมจะบอกว่า ขออนุญาตแป๊บ โอเค แต่ผมจะบอกว่านะครับ จะบอกว่าทุกคลิปนะครับ ทุกคลิปที่ทำออกไป แล้วก็โดรนทุกลำนะครับ ที่ผ่านมือออกไป มันใช้ความคิดทุกลำนะครับ มันใช้ความคิดใช้จิตวิญญาณใช้ความรู้สึกทุกลำเลยนะครับ มันไม่ใช่ว่า มาถึงแล้วแล้วเราจะรู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับ บางบางอันถ้ามันเป็นเคสเดียวกันที่เราเคยสัมผัสนะครับ อันนี้ก็ง่ายหน่อยก็คือไล่เคลียร์ไปเลยง่ายๆ แต่ถ้าบางอันมันเป็นเคสที่เราแบบไม่เคยสัมผัสเลยนะครับ มันเป็นเคสใหม่ๆเข้ามา อันนี้ผมก็พยายาม แต่ผมก็ไม่ได้กักนะ ผมไม่ได้กัก ผมก็พยายาม เคลียร์หรือว่าแก้ปัญหาให้นะครับ แล้วที่สำคัญคือผมพยายามทำเป็นวิดีโอให้เห็นด้วยกันนะครับว่า แต่ละแต่ละแต่ละปัญหาแต่ละโจทย์มันคืออะไรนะครับ อย่างลำนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พูดถึงลำนี้นะ ลำนี้จริงๆแล้วก็คือบินนะครับ ตกมานะครับ มันก็จะมีแค่กล้องนะครับ ชุดชุดกล้อง ชุดกล้องมันมีอาการก็คือกล้องมันขัดนะครับ ขัดเลย กล้องขัดนะครับ สองก็คือขาหลังขวานะครับ ขาตรงนี้แตกนะครับ ขานี้ต้องเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากว่าถ้าแตกในเปลี่ยนเลย แล้วคราวนี้พอเรารื้อออกมา มันก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่างตามมานะครับ อย่างที่ผมเห็น ตอนแรกผมก็ลองไล่เปลี่ยนลูกปูนลูกปืนนะ ลองดัด ลองทำ พยายามทำนะครับ ทำตามสเต็ปเกือบ ทุกอย่างเพื่อไม่ให้มันมันหนักเกินไปนะครับ แต่พอดัดดัดไปแล้วปรากฏว่าเฮ้ยยิ่งดัดมันยิ่งไปไกลนะครับ พอพวกนี้มันเสียรูปไปแล้ว เนื่องจากว่า กล้องถ้าสมมุติว่ามันตกนะครับ มันตกเราจะเห็นว่าที่มันเสียรูปเนื่องจากความร้อนนะครับ ความร้อนมันมาจากไหน ความร้อนมาจากมอเตอร์ครับ ความร้อนมันจะมาจากมอเตอร์ เนื่องจากว่า เจ้าตัวกล้องเขามันเป็นกล้อง gimbal สามแกนถูกไหมฮะ ถ้าสมมติว่ามันมีการกระแทก อันนี้เห็นด้วยกัน เห็นด้วยกันนะ ผมนึกว่าหน้าเลนผมไม่จับ ถ้าสมมติว่ามันมีการกระแทกนะครับ มีการกระแทก กระแทกหรือว่ามีการ ทรุดตัวนะครับ องศาของกล้องถ้ามันอยู่ในลักษณะคือมันไม่ได้ตรงนี้นะครับ สมมุติว่ามันกระแทกแล้วมันอยู่ท่านี้นะครับ ฉะนั้นมอเตอร์ ตัวแกนที่สามเองนะครับ มันก็จะทำหน้าที่ดึงนะครับ ดึงเพื่อให้เจ้าตัวเนี้ย กลับมาคืนสู่สภาวะก็คือคืนศูนย์ให้มากที่สุด แต่ในเมื่อมันโดนขัดหรือมันเอียงอยู่อย่างนี้ มันโดนขัดหรือโดนกระแทกอยู่ มอเตอร์มันจะทำงานตลอดนะครับ แล้วมอเตอร์มันจะทำงานรอบสูงด้วย เพราะว่าองศาที่มันเปลี่ยนคือองศาที่มันเปลี่ยนมันไปไกลนะครับ มันไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ มันมันมันหมายความว่ายิ่งองศาเปลี่ยนเยอะเท่าไหร่ มันก็ยิ่งต้องทำงานสูงเพื่อที่จะดึงให้คอของเขาเนี่ยคืนมาอยู่ที่ศูนย์นะครับ อยู่ที่ตรงกลางให้มากที่สุดเนาะ พอมันหมุนหรือทำงานตลอดในกรณีที่ว่าโดรนมันตกอยู่นะครับ โดรนตกนะ แล้วระบบมันยังไม่ได้ตัดอะไรนะครับ มันก็จะฝืน พอมันฝืนปุ๊บ เจ้าตัวมอเตอร์มันก็เกิดอาการว่า มันร้อนนะครับพอมันร้อนจังหวะที่มันขัดหรือมันงัดอยู่เนี่ยมันไม่รู้ว่า อ่ามันจะขัดท่าไหนเนาะมันก็เกิดปัญหาคือไอ้เจ้า housing ตรงนี้นะครับหรือว่าเคสที่เป็นพลาสติกตรงนี้นะครับมันก็จะเริ่มเปลี่ยนทรงเนื่องจากความร้อนแล้วก็เกิดการบิดตัวนะครับบิดตัวเพราะไอ้ตัวนี้มันหมุนอยู่มันร้อนอยู่เงี้ยมันก็จะบิดตัวหมายความว่าตัวนี้จะพยายามบิดตัวหาเพื่อให้มอเตอร์มันคืนสู่สภาวะมากที่สุดนะครับ มันก็จะค่อยๆหมุนอันนี้คือเอาอธิบายให้เห็นนะครับให้คร่าวๆให้เห็นด้วยกันนะครับผมว่าคลิปแต่ละคลิปก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะก็ก็ถือว่า อ่า เออผมดีใจที่ได้ทำมาพูดงี้ด้วยโอเค นะอย่างน้อยๆก็มีคน โทรมาชมบ้างนะครับก็มีคนทักเข้ามาชมบ้างนะครับแล้วก็มีคนมาให้กำลังใจบ้างนะครับ แล้วก็มันก็หลายรูปแบบเนาะโอเคอันนี้เรามาพูดถึงเจ้าตัว SG เก้าศูนย์แปด KUN กันนะครับ ชุดนี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ตัวผมเองนะผมไม่ส่งกลับให้นะครับชุดนี้ผมเก็บไว้เป็นอะไหล่เพราะว่าผมไม่รู้ว่า บางลำนะครับอาจจะเป็นชิ้นนี้ละลายผมก็จะเปลี่ยนให้ได้นะครับส่วนตัวนี้ก็คือแกะออกมาจากโดรนเลยลำใหม่เลยนะครับ เพื่อที่จะมาให้ โดรนลำนี้ได้บินนะครับโอเคง่ายๆนะครับ หลักการทำงานของผมไม่ยากไม่ซับซ้อนนะครับไม่มีก็รื้อนะครับซื้อไม่ได้ก็แกะมีแค่นั้นครับ สูตรนี้เลยครับ หลักการทำงานที่ หลายๆคนน่าจะไม่อยากจะคิดเหมือนผมอะเพราะว่ามันลงทุนสูงนะครับเพราะว่าถ้า ซื้อโดรนลำหนึ่งสี่ห้าพันเนาะแล้วก็มา เก็บค่าซ่อมทีละ หลักร้อยบางทีมันก็นะ ก็จะประมาณนั้นแต่ผมว่าเอออย่างเงี้ยตอบโจทย์ดีสนุกดีครับผมโอเคต่อกัน อ่ะ จะพยายามไม่ตัดนะคลิปนี้ผมจะพยายามไม่ตัดเลย อันนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ ตามสเต็ปเดิมเลยนะ โอเค เคลียร์ครับผม โอเค จบละ โอเคเช็คต่อไปคือ จี พี เอส อ่ามีหลาย ๆ ท่านนะครับ ถามมานะครับว่าเจ้าตัว จี พี เอส ถ้าสมมุติว่าไม่มีการ calibrate ในโทรศัพท์มือถือนะครับ เราจะ calibrate จี พี เอส ได้ยังไงนะครับ ก็จริง ๆ มันก็มีคู่มือนะครับ ก็คู่มือเขาจะบอกว่าให้เรากดปุ่มนี้นะครับ เราจะเห็นปุ่มปุ่มรูปภาพนะครับ ให้ให้เรากดค้างไว้นะครับ ประมาณ สาม วิกดค้างไว้นะครับ สังเกตที่ไฟขาโดรนกับผม ยุงเริ่มเล่นผมละ กดค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟมันจะกระพริบนะครับ พอไฟกระพริบปุ๊บ อ่า เราก็ลองหมุนนะครับ หมุนหาสัญญาณ จี พี เอส เขาเรียกว่าตัวนี้เป็นการ calibrate จี พี เอส นะครับ การ calibrate จี พี เอส หรือว่าการ calibrate เอ้ย ไม่ใช่การ calibrate ดาวเทียมนะครับ ตัวนี้มันจะใช้หลักการยกขึ้นมาระดับเอวนะครับ หรือหนึ่งเมตรนะครับ หมุนสองแกนนะครับ เป็นแกนตั้งกับแกนนอนนะครับ หรือแกน x กับแกน y ที่เราพูดถึงนะครับ แต่ละแกนมันก็จะได้ประมาณห้ารอบนะครับ อุ้ยโทษที อย่างนี้ก็ถือว่าจบ อ่ะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ไอตัวเนี้ยมันจะเซตค่าของมันมาหาศูนย์แล้วก็จับคู่มาอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่คือปกติของเขา คราวนี้นะครับ โดรนของ พี่ เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรวะ ชื่อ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 ปะปะ อะไรล่ะ ผมอ่านชื่ออยู่เมื่อวาน แต่ผมเห็นแล้วแบบ โดนใจมาก กระดาษอยู่ไหน โอเค ปิยดานัย ถูกไหมปิยดานัยนะครับ พิษณุโลกนะครับ ลำนี้ ผมจะบอกว่าเขียนมาอย่างนี้นะครับ ผมแถมใบให้ชุดหนึ่ง โดยไม่คิด ค่าอะไรนะครับ ผมแถมใบให้ชุดหนึ่ง เนื่องจากว่า ใบที่พี่เขาให้มามันไม่มีใบสำรองในกระเป๋านะครับ แล้วผมดูสภาพของใบคือใบใบ ปลายใบมันเริ่มแตกนะครับ พอเวลาบินเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีก อันนี้คือคือใบที่ ติดตัวโดรนมานะครับ อันนี้ ถ้าใครอยากจะได้ของแถมนะครับ เขียนเป็นเอกสารมาเลยนะครับ ดีมาก ลำนี้ผมจะแถมใบให้หนึ่งชุด จี พี เอส มันจับได้นะครับ มองเห็นกับผมนะ จี พี เอส ตรงนี้มันขึ้นแปดดวงแล้วครับ มองเห็นนะ ตอนนี้ก็คือรอโหมดสองอย่างเดียว การเราการที่เราจับ จี พี เอส ในแต่ละที่นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละที่ในแต่ละจุดจะไม่เหมือนกัน เนื่องจากว่า สภาพนะครับ สภาพพื้นที่สภาพอากาศมันอาจจะ โดนปิดด้วยเมฆหรือว่าอาจจะโดนปิดด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะ จี พี เอส มันก็อยู่ที่สถานที่นะครับ กับตัวโดรนเองนะครับ มีส่วนทั้งสองตัวนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็มจับคู่ง่ายนะครับ ถ้าแบตเตอรี่น้อยก็จะจับคู่ยาก เผลอๆจับได้แล้วก็เล่นไม่ได้ พูดถึงแบตเตอรี่ถ้ามันน้อยนะ อันนี้ก็ขึ้นเก้าดวงแล้วนะครับ เห็นไหมอ่า จี พี เอส ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ เพราะเมื่อกี้ลองเช็คปลั๊กสองตัวทั้งตัวล่างตัวบนก็ยังแน่นอยู่นะครับ ก็ยังไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ใบให้นะครับ ใบเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ส่วนชุดกิมบงกิมบอลใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วน ใบแล้วก็มอเตอร์ตอนนี้ก็อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนใบให้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าใบมันจะขัดนะ พอเวลามันหมุนแล้วมันก็ มันสั่นนะครับ ใบที่มันสั่นเพราะว่าถ้าสมมุติว่าโดรนที่มันตกลงมานะครับ เราจะมองเห็นว่า ใบเขาก็มีแกนสองแกนนะครับ เป็นบูทอยู่สองข้างนะครับ ถ้ามันแน่นมากหรือฝืดมากนะครับ ใบมันก็จะกระพือตามนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็มีผล อ่ะอันนี้คือ ใบใหม่นะครับ ให้ชุดหนึ่งเลย อันนี้ก็เปลี่ยนให้ฟรีนะครับไม่คิดไม่คิดค่าอะไรด้วย สำหรับลำนี้นะเปลี่ยนให้ฟรีเลย อ่ะไม่ใช่ว่าได้ฟรีทุกลำนะครับเป็น เคส by เคสนะเป็นลำๆไปนะครับ ลำนี้ผมเปลี่ยนใบให้ฟรีเลย เพราะอะไรรู้ไหมที่ผมเปลี่ยนใบให้ฟรีผมส่งรูปนะครับส่งรูปแล้วก็รายการให้นะครับแล้วก็ รายละเอียดให้ดูว่ามันประมาณไหนนะครับซึ่งเจ้าของก็ไม่ได้ อะไรมากนะก็มองเห็นแล้วก็เออโอเคพี่ซ่อมเลยอะไรประมาณนี้เพราะอย่างตัวนี้มันก็จะมี อุ้ยน็อตหล่นเพราะอย่างลำนี้นะครับก็มี หลักๆเลยก็คือชุดกล้องนะครับแล้วก็ขานะครับ ซึ่งราคามันก็จะสูงตาม ตามราคาอะไหล่นะครับ นี่ตอนนี้คือ จี พี เอส on แล้วนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ จี พี เอส on แล้ว อันนี้ผมอยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านปกตินะครับ ก็ถือว่าปกติอยู่ โอเค อ่ะ หน้าซ้ายหน้าขวานะครับ ผมจะบอกว่าใบนะครับ ที่เราเห็นแตกๆเนี่ยมีมีผลอย่างมากนะครับ แตกแล้วก็ใบปลายใบแตกเนี่ย มีผลนะครับมีผลมีผลอย่างมากเลยนะ เวลาบินนะครับเวลามันกินลมมันจะกินได้ไม่นิ่งนะครับมันจะมีอาการกระพือนะครับมีอาการกระพือเลย เป็นคู่หลัง อันนี้คือ จี พี เอส นะครับมันขึ้นโหมดสองนะตอนนี้มันขึ้นสิบดวงแล้ว โอเค อ่ะใบเก่าผมส่งกลับคืนให้นะ เอาไว้เก็บไว้เป็นอะไรนะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหม กรณีฉุกเฉินก็ดึงออกมาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวนี้จะเก็บส่งกลับให้นะครับ พร้อมกับอะไหล่เก่าที่ผมบอกว่าจะคืนให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชุด นี้นะครับ ลูกปืนนะครับ ต่างๆนะครับ ชุดนี้ก็ส่งกลับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นฝาครอบกล้องนะ นี่คือเราจะมองเห็นนะครับ ว่ามันขึ้นไป เป็นโหมดสองแล้วนะครับ เป็นโหมดสองแล้วก็ขึ้นไปสิบดวงละ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทใบใหม่ดูนะครับ โอเค เคลียร์ไม่น่ามีอะไรที่เหลือคือบินนะครับ ลองบินดูพรุ่งนี้ว่ากัน วันนี้ไม่ไหวละเหมือนวันนี้มันดึก โอเคครับ พรุ่งนี้เจอกันครับผม สวัสดีครับ ลำนี้ก็พรุ่งนี้ทดสอบเสร็จก็บินส่งกลับได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ